คุณพิธาและพรรคก้าวไกลเป็นจิ๊กซอว์ตัวใหม่ของสงครามพันทางนำโดยประเทศสหรัฐอเมริกาคุณยอมรับความจริงสักทีว่าในความเป็นจริงเนี่ยคุณคือลิ่วล้อสุนัขรับใช้เป็นแค่เครื่องมือของการครอบงำมหาอำนาจในโลกผมอยากถามคุณพิธาและพรรคพวกคุณพวกคุณไปเสือกอะไรกับการเมืองภายในของเขา ตอนนี้ผมกำลังจะพูดถึงเรื่องคุณพิธาและพรรคก้าวไกลเป็นจิ๊กซอว์ตัวใหม่ของสงครามพันทาง ของประเทศทางตะวันตกนำโดยประเทศสหรัฐอเมริกา ในยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิก ผมคิดว่าการความโกหกและพูดจากลับกรอกของคุณพิธาก็คือความคิดและสิ่งที่คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลรวมไปถึงแกนนำคณะก้าวหน้าอดีตแกนนำพรรคอนาคตใหม่ไม่ว่าจะเป็นคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจซึ่งเป็นเจ้าของพรรคคุณพิธาเป็นเพียงลูกน้องคุณธนาธรเท่านั้นเองคุณปิยบุตรแสงกนกกุลและคุณช่อพรรณิกาวานิช สิ่งที่ผมจะพูดในต่อไปนี้สอดคล้องกับความพยายามในการยกเลิกมาตรา 112 ซึ่งเขาบอกชัดสัญญากับเด็ก3นิ้วไว้ว่า เขาชูธงการแก้ไขไว้ก่อนถ้าแก้ไขไม่ได้เขาจะเคลื่อนไหวให้ยกเลิกไปเลย ท่านผู้ชมบางท่านยังพอจำได้ว่าเมื่อวันศุกร์ที่ 20 ตุลาคม 2564 หรือประมาณสักปีครึ่งที่ผ่านมาในรายการคุยทุกเรื่องกับสนธิ ตอนที่ 109 นอกจากการเคลื่อนไหวเรื่องการยกเลิกกฎหมายอาญามาตรา 112 แล้วผมยังกล่าวเตือนคุณพิธาในเรื่องของความไร้เดียงสาในฐานะสส รวมทั้งการเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลให้ระมัดระวัง ในคำพูดที่เกี่ยวโยงกับความสัมพันธ์ของไทยกับประเทศเพื่อนบ้านซึ่งไปไปมามันจะกลายเป็นการชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้าน ตอนนั้นคุณพิธาพูดไว้อย่างนี้ครับ เขาเขียนข้อความใน Facebook แสดงความเห็นทางบทบาททางการต่างประเทศของไทยต่อประเด็นการสังหารประชาชนและการรัฐประหารโดยพม่า เขาระบุว่ารัฐบาลไร้จุดยืน ไร้น้ำหนักไร้ราคาในเรื่องเมียนมา หากก้าวไกลได้เป็นรัฐบาลเราจะทวงคืนศักดิ์ศรีทางการเมืองระหว่างประเทศของไทย ในวันที่ 21 ตุลาคม 2564 คุณพิธาบอกว่าเขาได้ร่วมเวทีแสดงวิสัยทัศน์ด้านการต่างประเทศไทย ในงานเสวนาปรับยุทธศาสตร์เพิ่มพลังประเทศไทยในเวทีโลกโดยสรุปแล้วคุณพิธาพูดว่าวิธีความคิด ทางการเมืองไทยที่เชื่อว่าเราจะมีที่ยืนในเวทีโลก เราต้องประนีประนอมโอนอ่อนตามกับทุกคนแต่พอประเทศของเราไม่มีหลักการคำพูดและการกระทำของไทยจึงไม่มีจุดยืนไม่มีน้ำหนัก ไม่มีราคาคุณพิธาพูดต่อไปนะครับตัวอย่างเช่นการแสดงจุดยืนของไทยต่อการที่อาเซียน จะไม่เชิญผู้นำเมียนมาเข้าประชุมผู้นำอาเซียน ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศไทยได้กล่าวว่าไม่มีปัญหาแต่ก็เป็นเรื่องที่ไม่เคยทำมาก่อนสวนทางกับ5ชาติทางอาเซียนได้แก่บรูไนสิงคโปร์มาเลเซียอินโดนีเซียและฟิลิปปินส์ที่ยืนยันว่าไม่ต้องการให้ผู้นำเมียนมาเข้ามาประชุมเนื่องจากฉันทามติ5ข้อในการหาทางออกจากวิกฤตความรุนแรงในเมียนมาไม่มีความคืบหน้า คุณพิธาก็พูดไปเรื่อยๆฮะแล้วก็สรุปตบท้ายไว้ว่า ต้องไม่มีอีกแล้วที่ประเทศไทยที่ไม่แสดงจุดยืนอะไรเลยตอนที่อาเซียนมีมติไม่เชิญผู้นำฐานเมียนมาเข้ามาประชุมเพราะไม่ทำตามฉันทามติ5ข้อต้องไม่มีอีกแล้วประเทศไทยที่ไม่ยอมโหวตในมติ non-binding หรือมติที่ไม่ได้มีความผูกพัน ทางกฎหมายด้วยซ้ำของสมัชชา UN เพื่อป้องกันการไหลเวียนของอาวุธเข้าเมียนมา ต้องไม่มีอีกแล้วครับนี่คำพูดคุณพิธานะฮะประเทศไทยที่นายกรัฐมนตรีแอบไปพบรัฐมนตรีต่างประเทศที่เพิ่งขึ้นจากการรัฐประหารที่สนามบิน ประเด็นเรื่องนี้ท่านผู้ชมครับในรายการวันนั้นเนี่ยที่ผมออกไปเนี่ย ผมเตือนทั้งคุณพิธาและคุณธนากร วังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีที่ออกมาตอบโต้ คุณพิธาไปด้วยว่า อย่าอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์เพราะท่าทีคนทั้งสองฝ่ายทั้งคุณพิธาและรัฐบาล ล้วนแต่ผลักให้ไทยก้าวไปสู่ในจุดสุ่มเสี่ยง ว่าจะลากไทยเข้าสู่สมรภูมิความขัดแย้งสำหรับฝั่งของพิธานั้นที่ผมตำหนิไปวิจารณ์ไปก็คือเรียกร้องให้เปิดประตูอ้าซ่าให้ต่างชาติเข้ามาปู้ยี่ปู้ยำทำอะไรกับไทยก็ได้เลย ให้รัฐบาลไทยร่วมกดดันรัฐบาลพม่าให้ NGO ฝรั่งเข้ามาครอบงำดำเนินนโยบายแทรกแซงพม่าได้เต็มที่ก็คือชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้านคุณพิธายินดีที่จะให้ใช้ประเทศไทยเนี่ยนะเป็นดินแดนที่ฝรั่งเอามาใช้เพื่อมารุกรานประเทศเพื่อนบ้านของเรา ส่วนฝั่งรัฐบาลนะฮะ ซึ่งคุณธนากรออกมาเป็นกระบอกเสียงก็มุบมิดให้อเมริกาไปตั้งกงสุลที่ใหญ่โตมโหฬารมูลค่าหมื่นล้านที่จังหวัดเชียงใหม่ ให้รัฐบาลไทยปล่อยมีการขนอาวุธขนหน่วยสืบราชการลับเข้าไปเป็นการฝึกอาวุธ ฝ่ายต่อต้านรัฐบาลทหารพม่าแบบสบายใจเฉิบใช้พื้นที่อย่างเชียงใหม่เป็นศูนย์กลางในการบัญชาการ และกระจายหน่วยงานต่างๆออกไปช่วยเหลือชนกลุ่มน้อย ที่ตั้งตนเป็นปฏิปักษ์และสู้รบกับทหารในรัฐบาลพม่าไม่ว่าจะเป็นกะเหรี่ยงหรือกองกำลังพิทักษ์ประชาชนซึ่งเป็นกองกำลังติดอาวุธฝั่งของนางองซานซูจีที่ทางตะวันตกหนุนหลังอยู่ท่านผู้ชมครับผมเอารูปหลายๆรูปให้ดูนะครับว่าได้มีการตั้งกองกำลังติดอาวุธจริงนอกจากนี้แล้วปีที่แล้วเดือนพฤษภาคมในช่วง 12 พฤษภาคมถึง 13 พฤษภาคมปีที่แล้ว พอนายโจไบเดนผู้นำสหรัฐกวักมือเรียกบรรดาผู้นำอาเซียนให้ไปประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนที่กรุงวอชิงตันดีซีที่สหรัฐอเมริกาลุงตู่เราคือพลเอกประยุทธ์ก็รีบวิ่งแจ้นไปทันที การที่เรียกผู้นำอาเซียนไปโดยนายไบเดนก็เพื่อที่ไบเดนจะได้เป่ากระหม่อมบอกว่าอเมริกายังทรงอิทธิพลกับภูมิภาคอินโดแปซิฟิกรวมทั้งมาตรการระยะยาวเพื่อรับมือความท้าทายจากจีน ที่อเมริกาถือว่าเป็นคู่แข่งอันดับหนึ่งด้วย นะท่านผู้ชมดูรูปที่ลุงตู่ถ่ายรูปกับโจไบเดนนะฮะ เหมือนกับภาคภูมิใจเหลือเกิน ซึ่งเวลาต่อมาได้มีหลักฐานอันเป็นประจักษ์ชัด ว่าประเทศในภูมิภาคในพื้นที่ที่มีความอ่อนไหวทางยุทธศาสตร์ พิสูจน์ได้ชัดแล้วนะฮะ เช่นฮ่องกงไต้หวันซินเจียงทะเลจีนใต้ลุ่มแม่น้ำโขง ทั้งหมดนี้ท่านผู้ชมครับจำนะฮะฮ่องกงไต้หวันซินเจียงทะเลจีนใต้ลุ่มแม่น้ำโขงล้วนแล้วแต่ถูกแทรกซึมและแทรกแซงโดยอเมริกาทั้งหมด มีจุดประสงค์เพื่อปิดล้อมประเทศจีน นอกจากนี้แล้วยังมีกรณีล่าสุดที่ประจักษ์ชัดถึงผลกระทบอันร้ายแรงของการแทรกแซงของอเมริกา และชาติตะวันตกก็คือการประทุขึ้นของสงครามยูเครนในเดือนกุมภาพันธ์ 2565 เพียงแค่ 4 เดือน ภายหลังจากที่คุณพิธาโชว์วิสัยทัศน์ หรือกล่าวอีกในหนึ่งก็คือความอ่อนหัดทางการเมืองการต่างประเทศออกมาด้วยการออกมาบอกว่าประเทศไทย ต้องดำเนินนโยบายทางการทูตแบบยืนหลังตรง ด้วยการกดดันรัฐบาลพม่าตามชาติตะวันตกและถ้าพรรคก้าวไกลเป็นรัฐบาลจะทวงคืนศักดิ์ศรีของการต่างประเทศไทยโดยจะทำการทูตแบบยืนหลังตรงในเวทีโลก สงครามยูเครนก็เลยปะทุขึ้นมาเป็นตัวอย่างส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตและทหารและพลเรือนไปแล้วหลายหลายแสนคน จากข้อมูลของสหประชาชาติประชาชนยูเครน 20% 8 ล้านคนต้องหลบหนีออกไปนอกประเทศนับถึงวันที่ 2 พฤษภาคม 2566 ที่ผ่านมา นี่ไงล่ะครับท่านผู้ชม ตัวอย่างและผลลัพธ์ผู้นำประเทศที่ดำเนินนโยบายแบบยืนหลังตรงเหมือนที่คุณพิธาและพรรคก้าวไกลบอกไม่ต่างอะไรกับการดำเนินนโยบายของนายโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้กับพรรคผู้รับใช้ประชาชนของยูเครนกล่าวอีกนัยหนึ่งพิธาลิ้มเจริญรัตน์ก็ไม่ได้ต่างกว่าเซเลนสกี้เลยแม้แต่นิดเดียว อาจจะรวมไปถึงคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจด้วย คนพวกนี้ก็คือตัวตายตัวแทนของเซเลนสกี้ ผู้นำที่โง่เขลาบัดซบของยูเครนที่เปิดประตูบ้าน ให้หมาป่าอย่างเช่น EU โดยการนำของหัวหน้าหมาป่าคืออเมริกาเข้ามาแล้วก็มาปะทะกับรัสเซียเป็นผลทำให้ประชาชนชาวยูเครนตายไปหลาย ทหารตายไปหลายแสนคนและประชาชนต้องอพยพลี้ภัยไป และนี่คือสิ่งที่คุณพิธาและพรรคก้าวไกลพยายามจะทำ เดินตามรอยของเซเลนสกี้ ผลลัพธ์พวกเราเห็นอยู่จะเชื่อวันนี้ยูเครนกลายเป็นประเทศที่บ้านแตกสาแหรกขาดประชาชนล้มตายเป็นใบไม้ร่วงประเทศชาติล่มสลายเศรษฐกิจล้มละลายประเทศกลายเป็นซากสลักหักพัง ไม่รู้ว่าอีกกี่สิบปีจึงสามารถจะพลิกฟื้นคืนได้ ผมเอาการ์ตูนของบัญชาคามินในวันจันทร์ที่1พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี้ย รูปของคุณพิธาว่าเลือกก้าวไกลประเทศไทยเปลี่ยน อีกข้างคือ โจไบเดนพูดต่อ จากคุณพิธาว่า คุณพิธาพูดบอกเลือกก้าวไกลประเทศไทยเปลี่ยนโจไบเดนบอกว่าเป็นยูเครน ผมเคยเตือนคุณไปแล้วฮะ คุณพิธาและผมจะขออนุญาตเตือนคุณอีกผมไม่แน่ใจคุณพิธาพูดไปคราวที่แล้วที่ผ่านมานี้แกล้งโง่หรือเปล่าที่พูดออกมาเรื่องพม่า นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะท่านผู้ชมหลายครั้งแล้ว ว่าไทยต้องแสดงจุดยืนต้องเข้าแทรกแซงการเมืองในพม่าผมอยากถามคุณพิธาและพรรคพวกคุณรวมทั้งคุณธนาธร คุณปิยบุตรคุณช่อพนิกาวานิช และสื่อมวลชนพิธีกรบางคนในรายการ Voice TV ผมอยากถามว่าพวกคุณไปเสือกอะไรกับการเมืองภายในของเขา เพราะแค่ปัญหาในประเทศไทยยังแก้ไม่ได้เลยแค่ม็อบ3นิ้ว หรือม็อบทะลุฟ้าม็อบทะลุแก๊ส ซึ่งโยงไปโยงมาถึงพวกคุณ ถึงจะไม่ใช่ผู้สนับสนุนโดยตรงแต่โดยที่ไม่มีหลักฐานโยงถึงแต่ว่าทีมงานพวกคุณ ก็เป็นทีมงานที่ดำเนินการช่วยเหลือทางกฎหมาย ล่าสุดพวกคุณเข้าไปยื่นหนังสือต่อประธานศาลฎีกาว่าสสพรรคก้าวไกลพร้อมเสนอเป็นตัวประกันให้กับผู้ต้องหาในคดี112 112 ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรกับประชาชนคนไทย ตราบใดถ้าคุณเข้าไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับการวิพากษ์วิจารณ์หรือว่าดูหมิ่นเหยียดหยามองค์พระมหากษัตริย์ คุณจะยกเลิก112ก็เพียงเพราะคุณต้องการที่จะล้มสถาบันกษัตริย์แต่กระแสล้มสถาบันกษัตริย์นั้นคุณฝืนไม่ได้เพราะว่ามีฝ่ายต่อต้านแรงมาก คุณก็เลยเริ่มเปลี่ยนพลิกลิ้นมาเป็นว่าขอให้มีการแก้ไขกฎหมายแต่ไม่ยอมแก้ไขคุณจะขอยกเลิกจริงๆแล้วคือการอำพรางความชั่วที่คุณต้องการจะทำ ท่านผู้ชมครับการเมืองระหว่างประเทศซึ่งไม่ได้มีแค่พม่า คุณพิธายังมีทั้งฮ่องกงไต้หวันซินเจียงทิเบต ปัญหา ข้อพิพาทของจีนใต้ม็อบอิหร่านที่พรรคก้าวไกลของคุณพิธา กับคณะก้าวหน้าของคุณธนาธรพยายามทำตัวให้เท่ชอบอ้างนักว่ายืนอยู่ข้างประชาธิปไตย ประชาธิปไตยของอเมริกาคุณไปดูได้เลย อเมริกาใกล้เจ๊งเต็มแก่แล้วประชากรที่ไร้บ้านมากมายมหาศาลอาหารการกินก็แพง นายทุนวอลล์สตรีทรวยเอารวยเอา ธนาคารระดับภูมิภาคเจ๊งเอาเจ๊งเอา ไม่มีสิทธิเสรีภาพอย่างที่อ้างอิง ผมเอารูป ให้ดูนะรูปเก่าๆพิสูจน์ยืนยันชัดเจน ว่าคุณธนาธรนั้นก็คือเอเย่นหรือเป็นอาวุธของทางตะวันตกนำโดยอเมริกา ท่านผู้ชมจำรูปนี้ได้ไหมคุณธนาธรพบกับโจชัววองแกนนำม็อบฮ่องกงต่อต้านรัฐบาลปักกิ่ง ตุลาคม 2562 ทำให้สถานทูตจีนต้องออกมาประท้วง นะแล้วก็ เอารูปให้ดูนะฮะคุณพิธาออกแถลงการประณามรัฐบาลพม่าเมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม 2565 ท่านผู้ชมลองสังเกตรูปนี้ดู ม็อบคณะราษฎรที่ทางบุคลากรพรรคก้าวไกลสนับสนุนคุณต้องเอามาต่อสู้ในเรื่อง 112 แต่คุณทะลึ่งโบกธงเรียกร้องเอกราชในฮ่องกงไต้หวันทิเบตและตุรกีสถานคือซินเจียง ในช่วงเดือนตุลาคม 2563 มันมาเกี่ยวข้องได้ยังไงจู่ๆการประท้วงของฮ่องกงไต้หวันทิเบตซินเจียง ก็เพราะว่าพรรคก้าวไกลโดยผู้ที่อยู่เบื้องหลังพรรคก้าวไกลเจ้าของพรรคก้าวไกลคุณธนาธรหรือพวกคนรับใช้หัวหน้าพรรค ตัวจริงก็คือคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ เป็นคนที่รับใช้ตะวันตกอย่างชัดเจนปราศจากข้อสงสัยใดๆทั้งสิ้นพร้อมจะนำพาประเทศไทยไปอยู่ใต้ การครอบงำของอเมริกา จำได้ไหมฮะตอนนั้นตอนที่ม็อบของประเทศไทยม็อบ3นิ้วก็มีม็อบฮ่องกงแอบหนุนประเทศแอบหนุนม็อบไทยเสร็จแล้วอิหร่านซึ่งไกลไปถึงตะวันออกกลาง มีปัญหาในประเทศที่ต้องต่อสู้กับผู้ต่อต้าน กุมภาพันธ์ต้นกุมภาพันธ์ 2566 ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าทวิตสนับสนุนม็อบอิหร่านในการต่อต้านรัฐบาล ไม่ได้ทำเองนะตามการชี้นำของ Freedom House NGO ในการควบคุมของรัฐบาลวอชิงตันดีซีจนทำให้สถานทูตอิหร่านต้องออกมาตอบโต้ คุณพิธาครับ คุณยอมรับความจริงสักทีว่าในความเป็นจริงเนี่ยคุณคือลิ่วล้อสุนัขรับใช้เป็นแค่เครื่องมือของการครอบงำมหาอำนาจในโลกโดยยุทธศาสตร์แทรกแซงการเมืองในภูมิภาคนี้เท่านั้น จุดประสงค์หลักๆของมหาอำนาจที่เขาครอบงำพื้นภูมิภาคนี้และคุณไปทำตัวเป็นสุนัขรับใช้ คือการปิดล้อมจีน ตามยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิก ผมจะเอาเบื้องหลังคุณพิธามาให้ท่านผู้ชมฟังเพื่อจะได้ยืนยันในสิ่งที่ผมพูด คุณพิธายอมรับว่าผมคือผลผลิตของระบบการศึกษาอเมริกัน จบมาจากฮาร์วาร์ด ทำงานร่วมกับราฟ บอยส์อดีตทูตอเมริกันในไทยมานานแล้วเดี๋ยวผมจะเล่าเบื้องหลังให้ฟัง ผมก็ผลผลิตของการศึกษาอเมริกาเหมือนกัน ผมเรียนอเมริกาทั้งปริญญาตรีปริญญาโทร่วม 8-9 ปีมิหนำซ้ำยังทำงานอยู่ในอเมริกาอีกประมาณ 2 ปีเป็นผู้สื่อข่าวพิเศษของสำนักข่าว AP ทั้งนี้ทั้งนั้นปัญหาพม่าไม่ใช่เรื่องเดียวที่คุณพิธาโชว์โง่ออกมานะครับ ต้นปีที่แล้วคุณพิธาให้สัมภาษณ์กับทางสำนักข่าว Today ในเครือ Workpoint เมื่อถูกถามในเรื่องความเห็นและแนวนโยบายการต่างประเทศของตัวเองในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกลคุณพิธายังโจมตีว่านโยบายปัจจุบันของไทยนั้นไม่มีกระดูกสันหลังและเป็นนโยบายเรียกว่าไผ่ลู่ลมมันจะมีได้ยังไงล่ะครับคุณจะยืนตรงได้ยังไงในเมื่อสิ่งที่คุณยืนตรงกระดูกสันหลังที่คุณใช้อยู่พิงอยู่ก็คือกระดูกสันหลังของสหรัฐอเมริกาคุณไม่มีตัวคนที่มีกระดูกสันหลังคือตัวคุณเพราะคุณไปพึ่งกระดูกสันหลังของประเทศทางตะวันตกคุณพิธาพูดชัดเจนเป็นภาษาอังกฤษว่าถ้าผมอยู่ในอำนาจนโยบายต่างประเทศผมคือถ้าคุณไม่พูดคุณจะไม่มีตัวตนคุณไม่สามารถที่จะไม่มีกระดูกสันหลังได้ คุณต้องมีจุดยืนและพูดออกมาและจุดยืนของคุณนั้นคุณไม่ได้ขยายความคือจุดยืนที่ตะวันตกโดยอเมริกาเป็นผู้นำนั้นยืนยังไงคุณก็ยืนอย่างนั้นเช่นกันใช่หรือเปล่า รายการดังกล่าวคุณพิธายังยอมรับว่าตัวเองเป็นศิษย์เก่าอเมริกา เป็นผลิตผลทางการศึกษาอเมริกาทำงานร่วมกับสหรัฐอเมริกา อย่างใกล้ชิดมาตั้งแต่สมัยนายราฟบอยส์อดีตอัครราชทูตอเมริกาประจำประเทศไทยในช่วงปี 2547 ถึง 2550 คุณพิธาพูดบอกว่าในช่วงที่ผ่านมาเรารู้สึกถึงการขาดช่วงในบทบาทของอเมริกาในสมัยของประธานาธิบดีทรัมป์ ผมเป็นศิษย์เก่าอเมริกาโอ้ยคุณพิธาทำไมคุณโคตรภูมิใจเป็นศิษย์เก่าอเมริกา และไงคุณเป็นศิษย์เก่าอเมริกาแล้วคุณเหนือกว่าชาวบ้านเขาหรือไง ผมเป็นศิษย์เก่าอเมริกาผมไม่เคยมาโม้ผมกลับรู้สึกอับอายขายหน้าซะด้วยซ้ำที่ผมเสือกไปเรียนอเมริกา ผมเป็นนี่คือความผู้คุณพิธานะครับผมเป็นผลผลิตของระบบการศึกษาอเมริกาดังนั้นผมเลยเคยทำงานมาตั้งแต่เอกอัครราชทูตราฟบอยส์เราคุยกันเรื่องการศึกษาเราคุยเรื่องเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อม สำหรับนายราฟบอยส์นั้นทูตคนนี้ พูดได้หลายภาษาอังกฤษเปอร์เซียนฝรั่งเศสรวมทั้งภาษาไทยที่พูดคล่องมาก ผมมีเบื้องหลังนายราฟบอยส์เพื่อพูดให้กับท่านผู้ชมได้ฟัง และเป็นการให้การศึกษาให้กับคุณพิธาด้วยนายราฟบอยส์ผมจะบอกให้ว่าช่วงที่ทักษิณชินวัตรกับพรรคไทยรักไทย อยู่นั้นเข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยมีบทบาทในการชักจูงอเมริกาปรับเปลี่ยนนโยบายต่างประเทศโดยท่านผู้ชมครับฟังให้ดีๆลดความสำคัญของสถาบันกษัตริย์ไทยลงมาอย่างมาก ผมเอาภาพนายราฟบอยส์ให้ดู ข้อมูลอันนี้ผมกล้าพูดได้เพราะผมอยู่ในเหตุการณ์ นายราฟบอยส์เนี่ยจะติดต่อ คนในวงการทุกคนไม่ว่าจะเป็นอนันต์ปัญญารชุนไม่ว่าจะเป็นสุลักษณ์ศิวลักษณ์นักวิชาการต่างๆนายราฟบอยส์ที่ทำตัวเป็นหัวหน้า CIA ของอเมริกาในเมืองไทย และเป็นคนที่พยายาม ที่เคลื่อนไหว แล้วก็พยายามที่จะรายงานข่าวกลับไปทางอเมริกาว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นั้นกำลังแย่คะแนนนิยมตกต่ำมากนี่คือฝีมือนายราฟบอยส์ผมจำได้หลายๆคนผู้ใหญ่หลายคนที่นายราฟบอยส์ไปคุยด้วยเนี่ยนายราฟบอยส์สืบราชการลับ แล้วก็แจ้งไปหรือว่าพูดกับผู้ใหญ่หลายคนว่าตอนนี้ประชาชนไม่ค่อยศรัทธาในพระเจ้าอยู่หัวเท่าไหร่นัก ท่านผู้ชมรู้ป่าว่าอะไรเกิดขึ้น นายราฟบอยส์ติดต่อหมดทุกคนแม้กระทั่งคุณปีมาลากุลซึ่งเป็นตัวประสานงานระหว่างสำนักพระราชวังกับกลุ่มต่างๆนอก นายราฟบอยเชื่อมั่นเลยว่าสถาบันกษัตริย์จะเริ่มเสื่อมถอยลงไปตั้งแต่รัชกาลที่ 9 เป็นต้นไป แล้วท่านผู้ชมรู้มาอะไรเปลี่ยนแปลง ท่านผู้ชมจำได้ไหมวันเฉลิมพระชนมพรรษาปีหนึ่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ มงกุฎราชกุมาร สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ออกสีหบัญชร ที่หน้าพระที่นั่งอนันตสมาคมท่านผู้ชมจำได้ไหมจำได้สิผมยังไปเลย ผมใส่เสื้อเหลือง คนแน่นไปหมดเลยทั้งหน้าพระนั่งที่นั่งนั้นยาวไปถึงสนามหลวงนายราฟบอยส์เห็นแล้วประสาทรับประทานเลยตกกระจายนึกไม่ถึงว่าคนรักพระเจ้าอยู่หัวมีความรักอย่างล้นหลามแล้วเสื้อเหลืองออกมาเต็มบ้านเต็มเมืองทุกจังหวัด นายราฟบอยส์ประสาทแดกโทษนะต้องใช้ภาษาที่หยาบหน่อยเฮ้ยกูเข้าใจผิดแล้วทีท่านายราฟบอยส์ก็เลยเปลี่ยนไปนี่ไง นายราฟบอยส์คนที่คุณพิธาบอกสนิทด้วย นี่คือเบื้องหลังกลับมาถึงเรื่องมุมมองด้านการต่างประเทศของพิธากันต่อคุณพิธายังบอกด้วยว่าความฝันสูงสุดของตัวของคุณเองก็คือการเป็นเลขาธิการสหประชาชาติสารภาพว่าจากการคลุกคลีของตนจากเพื่อนฝูงทำงานให้สหประชาชาติ Oxfam องค์การการกุศลในอังกฤษ Amnesty International CCPR และองค์การโลกบาลอื่นๆ คุณพิธาไม่รู้หรอกที่เอ่ยชื่อแต่ละชื่อด้วยความภูมิใจไอ้โลกบาลต่างๆที่คุณพูดถึงไม่ว่าจะเป็น Oxfam หรือไม่ว่าจะเป็น Amnesty International โดยเฉพาะยิ่ง Amnesty International หรือ ICCPR ไอ้องค์กรโลกบาลพวกนี้เนี่ย มันคือตัวแทนอิทธิพลของตะวันตกสหราชอาณาจักรอังกฤษและอเมริกา Amnesty International คือตัวแสบเลย และมาตั้งสาขาในประเทศไทย Amnesty International เนี่ยมันไม่เคยรายงานความชั่วร้ายของประเทศมัน แต่มันจะใช้สูตรสำเร็จก็คือ democracy ประชาธิปไตย องค์กรนิรโทษกรรมสากล หลายอย่าง สิทธิมนุษยชน human rights เอาไอ้สูตรบ้าของพวกมันเนี่ยเอามาครอบงำประเทศที่มันต้องการจะก่อให้เกิดความวุ่นวาย เอามายุยงส่งเสริม คนอย่างเช่นคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หรือธนาธรหรือคุณปิยบุตร คนพวกนี้จะลุ่มหลงหลงไหลไปกับองค์กรโลกบาลพวกนี้ ท่านผู้ชมที่มีปูมหลังและมีพื้นฐานเรื่องประวัติศาสตร์การเมืองระหว่างประเทศ ต้องทราบว่าองค์กรเหล่านี้เป็นองค์กรที่อยู่ในอานัตและการครอบงำของรัฐบาลชาติตะวันตกทั้งนั้นเลย พอคุณพิธาเห็นอย่างนั้นสัมผัสคนพวกนั้น ก็เลยลืมตัวคิดว่าอนาคตตนเองน่าจะเป็นเลขาธิการสหประชาชาติได้ มีหนำซ้ำยังพูดว่ามานี่มันเป็นรัฐบาลที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนี่นะมันเป็นของจริงและมันท้าทายมาก คุณพิธาพูดซึ่งก็ไม่รู้เป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่าที่ความฝันของคุณเนี่ยเสือกตรงไปกับคนที่จบ MIT รุ่นพี่ ชื่อดร.เอ สุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์ผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ อดีตผู้สมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานครด้วย ประเด็นครับคุณพิธาคุณอย่าคิดว่าคุณเรียนจบฮาร์วาร์ด MIT มีความฝันอันยิ่งใหญ่อยากเป็นเลขาธิการสหประชาชาติมันเท่นะคุณวิสาพูดแล้วมันดูยิ่งใหญ่ จบ MBA จาก Sloan School of Management ที่ MIT เฮ้ยมันไม่ได้ทำให้คุณเป็นยอดมนุษย์ Iron Man นะเวลาคุณดำเนินนโยบายผิดพลาดกับบ้านเมืองเวลามันล้มละลายล่มสลายผลกระทบมันกว้างใหญ่ไพศาล มันกลายเป็นตราบาปติดตัวไปชั่วลูกชั่วหลาน ซึ่งจริงๆแล้วคุณพิธาคุณก็ไม่ใช่คนไทยแท้หรอกคุณก็ลูกเจ๊กหลานเจ๊กแซ่ลิ้มเหมือนผม ลิ้มเจริญรัตน์ส่วนผมลิ้มทองกุลบรรพบุรุษของเราหนีความทุกข์ยากจากประเทศจีนมาพึ่งพระบรมโพธิสมภารของราชวงศ์จักรี ของสถาบันพระมหากษัตริย์เหมือนผมนี่แหละ คุณอย่าลืมรากเหง้าและคุณอย่าลืมจุดนี้ไปผมขอเตือนคุณไว้ รวมไปจนถึงคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจก็ลูกเจ๊กเหมือนกัน มาทำงานร่ำรวยจากผืนแผ่นดินนี้และคุณก็จะหาทางล้มกษัตริย์ของประเทศนี้ที่คุณเคยครอบครัวคุณเคยต้นตระกูลคุณเคยมาพึ่งพระบรมโพธิสมภาร เมื่อพูดถึงการแทรกแซงทางการเมืองในประเทศต่างๆอเมริกาวัยรุ่นรุ่นใหม่หลายคนรวมทั้งรุ่นเก่าบางคน ยังไม่ทราบถึงพัฒนาการของการดำเนินนโยบายต่างประเทศของชาติมหาอำนาจยุคปัจจุบัน เขาพัฒนาสู่สงครามที่พูดซะเท่ว่าสงครามผสมผสานหรือ hybrid war สำหรับผมแล้วถือว่าสงครามบ้านนี้คือสงครามพันทาง